เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะมากราดกระสุนกันนะครับเฮ้ยน่าเสียดายชวนเพื่อนเล่นเพื่อนไม่เล่นนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เนาะว่าเขาจะเล่นไม่เล่น ก็มีอัปเดตใหม่นะครับแต่ผมจะไม่อธิบายมากนะครับเนื่องจากผมต้อง อีกไม่กี่นาทีผมก็ต้องนอนแล้วเนาะ ปะนี่ ผมก็ได้เล่นเมื่อวาน นะถ้าจำไม่ผิด แต่อะไรเนี่ย skin ปืนเหรอ <coughs> ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผม เวล18แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็รอปลดล็อกอาวุธต่อไปนะผม แต่วันนี้เราก็จะมา เดี๋ยวเราไม่ได้ต้องการเล่น Battle Royale เราต้องการเล่น Multiplayer มาดู loadout กันหน่อยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีทั้งหมดอยู่6 loadout นะแล้วดูอาวุธที่ผมใช้สิโอ้โหแม่งอัพเต็มทุกอย่างเลยเว้ย ผมอาจจะเปลี่ยน scope ซะหน่อยนี่ไง scope ใหม่มาแล้วนี่ไง ใช้เป็น scope holographic sight 2นะครับผม ก็ติดตั้งไป ต่อไป camo ไม่มี skin อะไรมากมาย เดี๋ยวดูเป้าเล็งหน่อยเป้าเล็งก็เป้าเล็งอันนี้แหละ ผมติดตั้งไม่มีอะไรมากเนาะก็ไป MLG มีปืนใหม่มา SMG ก็ เดี๋ยว เรามาดู SMG กันก่อนครับคุณผู้ชม ที่เหมือนเห็นมันปลดล็อก skin มาใหม่นะ เราไม่รู้เราเล่นไปก่อน นี่ไง skin มาตรฐาน ไม่รู้มาทำไมนะ SMG แต่ผมที่อยากเล่นคือ Assault อู้ปืนใหม่นี่หว่า AK117 แต่วันนี้เรามาเล่นเจ้าปืนนี้กัน M4 นะครับผม M4 กับ M16 อย่าสับสนกันนะว่าอันไหนอันไหนนะครับคุณผู้ชมมันแตกต่างกันโอเคปะอย่าเสียเวลาเราเริ่มกันเลย อ้าว โอ้ยดีแล้วชักช้าไป จัดอันดับมาวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับกันนะครับผม โอเคมาแล้ว โอ้โหแมปนี้ ชิวๆเลยเล่นบ่อย โอ้โหมีคนเอาปืน100 นัดไปด้วยเว้ย จัดไงนี่วะ เออค่อยดีหน่อย go go go
Enemy contact.
โอ้ยยิงให้ปึงแม็กเว้ย แตก ดักยิงแม่งนี่แหละ ไปกินผมหรอกพวกคุณอะ โอ้โหจังหวะเปลี่ยนแม็กพอดีเลยเว้ย
Contact with enemy.
อ้าวเฮ้ยหลงทาง ชิบไก่แล้ว วันนี้เรานำครับวันนี้เราต้องนำครับ โอ้โหมึงลุมกันเลย ไม่สนแล้วโว้ย แล้วก็แตกนะครับ เอาผมไปหาที่ดักยิงก่อน ถ้าแบบนี้ใช้ sniper ไม่น่าได้ kill เยอะนะคุณผู้ชมเพราะ ต้องเดินนู่นเดินนี่เดินนั่นด้วยไง แตก เอาไปหาเพื่อน มีใครวะเนี่ย แตกตายตาย ตาย ตาย หนีก่อนครับจังหวะนี้ มันก็เตะเอาอะไรคุณผู้ชมวันนี้เราคะแนนนำ เก่งนะ หัวแตก ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี ใครยิงมา มันก็แตก เยี่ยเพื่อนยิงให้แล้วมันก็แตกเหมือนกัน เป็นงี้นี่เองนั่นดู อะไร รอแป๊บ พวกเจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยพวกเจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยพวกเจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยโอ้โหเพื่อนสไลด์เลยเว้ย ขโมยปืน คนอื่นมาใช้กัน นี่เรามีปืนคนอื่นไว้ใช้ก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็แตกตามเคยนะผม อย่างนั้นเนี่ยผมว่าผมเปลี่ยนเป็นโหลดเอาลูกซองก่อน เป็นโหลดเอาที่5เนาะลูกซองใช้ดีคุณผู้ชมแป๊บเดียว นัดสองนัดรู้เรื่องอะ แตกสอง เรียบร้อยครับ ดูซิว่าใครเป็นคนนัดสุดท้ายกันเอ่ย เพื่อนนี่เองเพื่อนใช้ AK447 นี่หว่า ปึ๊บนัดสุดท้ายครับหัวแตก โอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย MK2 แล้วไม่เอาอะ โอ้โหผมนี่แบบที่หนึ่งนะครับ MVP ครับ เกมนี้ผมเล่นบ่อยเดี๋ยวดูแรงซิแรงขึ้นแล้ว เย่แรงอัพนะพี่น้อง Skin ปืนปลดล็อกแล้ว เอาไปหวังว่าคงจะเอาไปใส่กับลูกซองได้นะอยากใส่กับลูกซอง โอเค อ่ะฮะต่อไปอ่ะฮะอ่ะฮะใช่ต่อไปอ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะโอ้โหผมนี่แบบ MVP บ่อยเกิน ไหนเรามาดูลูกซองกันหน่อย SMG รู้แล้วไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวเรามาดู shotgun กัน shotgun มันจะเฟี้ยวขนาดไหน เอา shotgun แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นอะไรอีกอ่ะ
เรามาดูเป้าเล็งกันก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าเราใช้ไปนะโอ้มีอันเดียว สิ่ง อย่างนี้ก็ไม่ค่อยไม่มีอะไรมากหรอกนะคุณผู้ชม ซองมันก็ มีแค่นี้ไม่มีอะไรปลดล็อกมาให้ ก็ใช้ได้แค่นี้เนาะแต่เราชอบใช้ลูกแต่ผมชอบใช้ลูกซองนี้มากกว่า เอ๊ะเดี๋ยว ลองไม่ลองไม่รู้ครับ ป้าย จัดอันดับเหมือนเดิม ผู้ใดแชทมา เดี๋ยวเอาแล้วเครื่องไปแล้ว เครื่องไปแล้ว ตอบแชทก่อนไอ้พวกนี้แม่งชอบไหมนี่ครับคุณผู้ชมชอบมารบกวนนะ ปะกันต่อมา วันนี้เขาเริ่มกันแล้วมั่งนี่ โอ้โหแบบนี้ ซากเครื่องบิน Go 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 อ้าวไม่มีที่เลง ลูกซองยิงยาก โอ้โห RPG เลยครับ เราใส่เป้าเล็งมาแต่เราไม่ได้ใช้วิดีโอแต่ก็ไม่เป็นไรเอ๊ะ มีปืนขโมยมาใช้ก่อนเลยจังหวะแรก ใช้มาโอ้โห เปลี่ยนแม็กสุดเท่ เห็นมาแล้วมาอยู่ด้านหลัง ลูกซองนี้ได้ใช้ประโยชน์บ้าง จังหวะเปลี่ยนแม็กนี่แหละ แล้วใครมันยิงมาว่าเพื่อนยิงให้เอา thank you thank you อยากเว้ยลูกซอง เอ้ยเราต้องยอมแพ้ไม่ได้ จังหวะแรกนี้ผมเปลี่ยน loadout ก่อนเลย ลูกซองนี้ดีกว่าลูกซองนี้ไม่ค่อยดี ตอนแรกไม่มีเป้าเล็ง แตก headshot ครับ headshot ครับ แล้วก็แตกเนื่องจากผมเดินไปโดนระเบิด เรียบร้อยลูกซองนี้ค่อยดีหน่อย อย่างหนึ่งครับลูกซองนี้ผมไปติดเลเซอร์มา ตรงนั้น โอ้โห3 คนเลยลึก ยิงยากว่ะ ไม่ได้แล้ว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  นี่ต้องเปลี่ยนเป็น sniper ละ sniper ยิงง่าย จริงๆผมก็ได้ไปลงลูกพกเอ้ยปืนไม่ใช่ลูกพกปืนพกปืนพก มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่านั่นเนี่ยพูดไม่ทันขาดคำ ไม่ทุกคนเราจะต้องห้ามเสียคิวโอ้ยมันได้โอ้โหหนักเป็นบ้าเลย อย่างนึงครับคุณผู้ชม ยากเว้ย เฮ้ยไม่ โอ้ยตาย <coughs> โอ้โห minigun อยู่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ผมเจอ minigun ละ แตก นี่ไม่ใช่ minigun คุณผู้ชม โอ้โหแล้วมันอยู่เอ้ามันไม่ได้ใช้นี่หว่า เพื่อนยิงให้ ดีเหมือนกันนี่เหมือนกัน sniper ผมไม่ค่อยชอบ sniper ยิงยากอย่างมันหนักด้วย อ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้ววะSMG ค่อยดีหน่อย ไม่นะไม่ เราห้ามแพ้เพื่อนเราห้ามแพ้ มีป้อมปืนด้วยอ่ะ โอ้ยเซ็งเลย เรา30คะแนนเองคุณผู้ชม ว้าว so epic เดี๋ยวเราเล่นรอบต่อไปคุณผู้ชม โอ้ skin ปืนเท่เหมือนกันนะเราเนี่ย รับไอเทม epic เพิ่มพิเศษจาก Battle Pass Premium เท่านั้น อ๋อ ไม่เป็นไรขอบคุณ โอ้โห เซ็งเลย นี่จัดอันดับมันเนี่ย แรงขึ้นนิดเดียวเอง เปลี่ยนปืนกันหน่อย โอ้โห ลูกซองไม่แบบขอบคุณจริงๆ ลูกซองยิงรวมไม่เป็นไรขอบคุณ เรามาใช้ Assault กันดีกว่า นี่ก็น่าสนนะ แต่ของแต่งมันไม่ค่อยปลดล็อกกันดิ อะ เก็บเสียงใส่ก็ใส่แล้ววะ แต่งั้นก็ต้องใช้ Assault อยู่ดี Assault ปืนมันแรง ว่ามา skin ปลดล็อก โอ้โห skin ปลดล็อก ให้มันได้อย่างงี้ ไปรอบต่อไปคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะยังไงดี ยึดจุดก็แล้วกัน เดี๋ยวดูโหมดกัน เป็นอะไรดี Gunfight Sniper 10 20แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หิว ว่าทางอะไรล่ะ
บอกแป๊บหนึ่ง
อ๋อมันติดบอลแล้วจริงป่ะ
โอ้โห 10 20อ่ะคุณผู้ชมบ้ามา
Hunter killer drone deployed.
ก็แตก
โอ้ โห
แป๊บนึง
มันพูดไม่ได้เลย นี่มันสาวเป็นที่เลย
ก็อย่างนี้ก็ต้องแค่นี้แล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ